โน่เดมาเจ้าที่โน่
Hello. Hello. Where are you from? Hello. Hello. Where are you from? Switzerland. Okay, thank you.
หลานเก่ง
Switzerland.
กินบุฟเฟ่ต์รอแล้ว
พี่อาพี่ เอาได้ เดี๋ยวก่อนนะ ให้ด้านบนได้ไหมครับ มักแบ่งเขียวมักแบ่งขั้นแบ่งหารอดแบ่งนอกแล้ว
จะได้กินเขาไหมเนาะ ไม่ทราบเลยครับ ถ้าอยู่ท้ายขบวนก็ไม่ค่อยได้กินนะครับ ถ้าอยู่ต้นขบวนก็ได้กิน
โอ้ย ต่อยาวใจไหม นะ
พ่อเสกอิ่มแล้ว
พรุ่งนี้แล้วครับเขาแสดงประมาณ สิบโมงประมาณนี้ครับ
เราอะใจเย็น
จับได้ครับจับได้ครับ
อ้าว
อือ โอ้ย
นี่ไงนี่ไงน้องมาแล้ว ไม่แม่เพื่อนกินอะไรอ่ะไม่แม่เพื่อนกินอะไร
ไป ครับผมน้องครับ โอ้ย
ที่ดื่มน้ำช้างปีนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เพราะว่าช้างไม่หิวนะ
จับได้ครับจับได้ถ่ายรูปได้ครับ
เดินช้าหมาน
โอ้ย
เดินช้าและหมาน บัวทอง ช้างตัวนี้ชื่อบัวทอง
เอามาเชิญพูด
เห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้าง
มันบังเขาอย่างไร มันบังเขาอย่างไรมันบังเขาอย่างไร ประเทศอาโจเนาะ จะอยู่วะเนาะ
มันแก้วปูอะไร เออ
ประเทศอาโจเนาะ
ก็สวัสดีครับสวัสดีก็สวัสดีครับสวัสดีค่ะ มันแก้วก็ เอา
โยกไม่ได้ดอก
เอ่อ
สร้างขึ้นมามามันขึ้นหอดมาเนี่ย
ทอดมากแล้ว
คือหอดพี่มาเนาะนี่
อ่า อะไร แปด
สั่งมาพันหมดอยู่
อ้าวมาเจอพี่บัวแล้วครับท่านผู้ชม พี่บัวอยู่ตรงกระเป๋าตุงหรือยัง
มีอย่างมีกระป๋องกาแฟ
กระป๋องกาแฟ
ถ้าได้กินกาแฟมาสิกินกาแฟเลยคุณครูลืมกินกาแฟเลยนี่
กินกาแฟ
การบอกว่าห่อกระเป๋าตู้เริ่มเริ่มลืมกินซ้ำ ไปแล้ว
มาพร้อมแล้วครับมาพร้อมแล้วเนี่ย
หามันย่อยไปโลด บัดนี้เหรอ มือกันแล้วงานเหรอ
มือแต่มือมือ สองมือ
เก็บบาทหมอ หมอว่าอยู่นี่ก็บ่ได้จากกูกินอิ่มเขานี่ยังเสียงแล้ว
โยงหรือจ้างมึงยาวอยู่
อันนี้นะ
ไปมาก่อนพี่โจ
ฮะ
ไปมา
สแกนได้นะครับ
โอ้สแกนได้
ได้สแกนยังเคยยัง
บอก ก็ ไหลกระตังอยู่
ช้าง
แต่เขาถามหาพร้อมพี่กันชุดแดงมีเบอร์โทรได้มันพร้อมพี่พร้อมเลย
<laughs>
เอาไอ้ก่อน
เอาอีกทีได้บ่ฮะ
อาปากิน
เจ้าไอ้แขกป้อนปลาเนี่ยนะ
มันจะจอดกันแล้ว อ่า อ่าอาเฟ่ก็ว่าแต่ก่อนมันมันจะจอดกันแล้วครับงานมันจะจอดกันแล้วอ่ะสัตว์
เออ
เมื่อกี้ผมร้อนตังไปหน่อย นะ
อย่าตีคิงนะลูก มัน บ่ต้องไปคิดหยังไรกันว่าเฮาสร้างเฮากินอิ่มแล้วนะเฮาล่ำไปเลยจะหน่อยนี่เฮาบ่ต้องสนใจหยังดอก เออ บางเดียวเน้นๆสิบอกให้ไป
ร้อยเดียวครับอาลา
ทำนั่นล่ะบ่ต้องไปคิดหยังหลาย ไอ้มันก็ได้เงินพันสี่ห้าพันก็ก็ดีใจตัวอย่าง มาหัวเบียดมันจน ไปใส่แล้วบ่หัว หัวเอ้ยมัวต้องไปย่างคนอันนี้มันย่างของเขาดอกมึงยืนคนเดียวกันบ่เอาเงินมาเร็วดอกล่ะเออ
มันไปใส่แล้วบอกว่า ถ้าสามยามเก็บเก็บติ๊บ
เออ ตังค์มันใหญ่ไว้หรืออะสตังค์ เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียว ของมันเสื้อแม็กดำน่ะต้นน้อยๆนึง
ไก่เข้าแบบ
ฮะ
ไก่เข้ายัง
ไก่แล้วบ่มือบ่ทันลอก ลอกแต่ขา
ตัวไหน
แม็กดำครับ
เป็นแล้วบ่
กินแต่ก่อน เป็นก่อนหมู่เป็นปุ๊บผมหูเห็นหรือก่อนจังซี่นะมันบ่ทันได้ลอกบ่ได้หยังก็ฉีดยากันเลย แต่ของหมู่เขาน่ะมันแตกแล้วเขาไปจังเห็นจังซี่นะ มือโจ้โอ้สูง โซซังโซซัง
ตั้งพี่บัวก็ได้ครับผม
เอาเลยพี่ยืนยืนข้างๆถ่ายรูปก็ได้เขากำลัง กำลังกินอยู่ชูงวงไม่ได้มือบ่ว่าง
หากินกับพี่เติมดีกว่าพี่เติมเขาบอกเราหวานสุด
ฮะ
หากินกับพี่เติมก่อนเขาบอกเราหวาน
มันบ่ถือนี่ก็ถือของหวานกว่านี้ ลื่นกว่านี้
เอามาพี่ป๋องดิ
ฮะ
เอามาพี่ป๋องดิ
ครับ
เริ่มร้อนแล้วครับ พี่บัวก็อยู่นู่นเลยนะครับพายบัวบาน อยู่ตรงนู้นนะครับพายบัวบาน
จับงาอย่าตีปีกแม่จับงา อย่าตีปีกแม่จะถ่ายรูป อย่าตีปีก ห้ามทำตาหวานใส่แม่ลูก
โดยการนำของ ฝ่ายราชการก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและส่วนราชการ ส่วนภาคการเมือง